ไปด่านนี้นะ
ไม่คุณครูยายไก่
โรงเรียนมันเล็ก
โรงเรียนมันเล็กเหรอ่ะ
โรงเรียนมันเล็กแรงไป ตัวใหญ่ ตัวเล็ก
เดี๋ยวยายถือของให้หนูก็เดินกับตา
ตัวใหญ่ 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 เอาเป็น
เพื่อนม่อนป่ะอ้วนหรือไม่ใช่โอ้ไม่ใช่คนนี้
ไปได้ตัวนี้
อ๋อโอเค
เต๋า
สาว
เด็กดูได้
<laughs> ได้เรื่องเลย เดี๋ยวตาไปรับก่อน
ได้การ
ยายค่อยลง
ไปได้ เด็กไปได้
โอเคตาจะไปรับ เดี๋ยวอย่าเพิ่งเปิดเดี๋ยวมันหล่นเดี๋ยวหล่นเดี๋ยวหล่นอย่าจับอย่าจับตามาแล้ว เอาไป
เดี๋ยวก่อนลูก
นี่วันนี้ตามหัวเราะ เอาล็อกได้
ไปได้ไปได้ตอนนี้ ไปนางนะ
ไปไปไปนู่นนู่นนู่น
ไปตอนนี้
นู่น จะไปทำไมทางนั้น
ล็อกยัง
ไปได้นะ
ไม่ใช่บ้านเรา
ไป
ไปกับพี่เขาเนี่ย
ไม่ไปกับพี่
นี่ไง
เดินดีๆ
นู่น
ไม่
โน่น เดินดีๆเดินดีๆเสื้อยับหมดแล้วเดี๋ยวโดนมอเตอร์ไซค์เหยียบ
เร็ว เลย ไม่ไปแล้ว ไปเลย ไปนี้
ปล่อยทำไมเดี๋ยวรถเหยียบเอา
ปล่อยรถจะเหยียบรถจะเหยียบลูก
มอไซค์เหยียบเอาเนี่ยเห็นไหมมอไซค์มาเนี่ยเห็นไหม
ได้
เออ
ไปเลย ไปแล้วไปแล้ว
เดี๋ยวตอนเย็นตาพาไปทางนู้นเดี๋ยวตอนเย็นพาไป ตอนเย็นตาพาไปเนี่ยเดี๋ยวผมว่าหาไหมเนี่ย เออเดี๋ยวเขาว่าเอา ก็ดูเนี่ยเดี๋ยวตอนเย็นก็ดูได้
เดี๋ยวตอนเย็นลงมาดูครับไปขึ้นไปก่อนเดี๋ยวไม่ทันครู
ไปขึ้น
เอ้า ให้ยายจับ
ไปแล้วนะ ไปที่แบบนี้แล้ว
ไปขึ้น
แล้วไปแล้ว
โอเค
ตะเกิน
ยายอุ้มไหมยายอุ้มไหม
ไปยุ่ง
เอาให้ใครอุ้มเร็วๆกัน มันติดพี่เขาน่ะ ไม่ให้อุ้มกัน